บ้านตัวนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการคล้ายๆกับจัดสรรแหละแต่ไม่มีนิติบุคคล ไม่ต้องเสียค่าส่วนกลาง ที่สำคัญก็คือบ้านหลังนี้มีประตูเข้าออกได้ 2 ทางคุณผู้ชม ทางแรกก็คือทางในหมู่บ้าน มีจำนวนยูนิตเนี่ยประมาณ 10 กว่ายูนิตเอง ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดเลย เนื้อที่เนี่ยประมาณ100 ตารางวา บ้านมีเนื้อที่ค่อนข้างใหญ่ จอดรถยนต์ได้ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 10 คันได้ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของตัวบ้านนะ และด้านล่างตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวบ้านทั้งหมดเลยนะครับเมื่อมองออกไปเนี่ยเราจะมีรั้วอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชม ซึ่งรั้วฝั่งนั้นเนี่ยนะครับสามารถเข้าออกได้ ตรงนั้นเป็นถนนเมนนะถนนเมน ส่วนเข้าซอยมาด้านข้างตรงนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของซอยเข้าหมู่บ้าน เมื่อสักครู่ที่ผมยืนอยู่หน้าบ้านผมก็จะเลี้ยวมาทางฝั่งนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถจอดรถได้เป็น10 คันเลยนะคุณเห็นรถผมไหมแค่คันเดียวนะนับไปสิ1 2 3 4โอ้โหเนี่ย2แถว3แถวได้เลย สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่กับรายการบ้านร้างสร้างรายได้
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
วันนี้นะครับมีบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองจังหวัดนครปฐมมานำเสนอ ขนาดเนื้อที่ประมาณ 100 ตารางวาบวกนิดหน่อย บ้านตัวนี้คุณผู้ชมเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการคล้ายๆกับจัดสรรแหละแต่ไม่มีนิติบุคคล ไม่ต้องเสียค่าส่วนกลาง ที่สำคัญก็คือบ้านหลังนี้มีประตูเข้าออกได้ 2 ทางคุณผู้ชม ทางแรกก็คือทางในหมู่บ้าน หมู่บ้านเขาเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบ มีจำนวนยูนิตเนี่ยประมาณ 10 กว่ายูนิตเอง ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดเลย ฝั่งนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว และฝั่งนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ซึ่งบ้านที่ผมประมูลมาได้เนี่ยบ้านหลังเนี้ยในราคาที่ไม่ได้บวกกำไรเยอะ ต้องพูดกันง่ายๆเลยว่ากำไรที่เอาไปเนี่ยนะฮะเอาไปรีโนเวทซะส่วนใหญ่ ซึ่งในตัวบ้านเรารื้อกระเบื้องใหม่ทั้งหลังเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นชั้นล่าง กระเบื้องพื้นชั้นบน หรือเป็นห้องน้ำทั้ง2ห้อง หรือกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนัง และเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหลังคุณผู้ชมมาดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ทางเข้าเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเก็บงานสีใหม่ทั้งหมดนะ ประตูยังไม่ได้เก็บ แต่ว่างานรั้วเนี่ยที่เป็นสีขาวสีดำเนี่ยเราเก็บใหม่รอบด้าน เนื้อที่เนี่ยประมาณ100 ตารางวา บ้านมีเนื้อที่ค่อนข้างใหญ่ จอดรถยนต์ได้ ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 10 คันได้ หน้าบ้านตรงนี้ถ้าคุณดึงประตูสุดเลยนะถอยประตูให้สุดเลยนะฮะสามารถเอารถยนต์เนี่ยเข้ามาจอดได้อย่างน้อยๆเนี่ย2คันผมใช้คำว่าน้อยๆนะเพราะว่าคันหนึ่งเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน3เมตรอ่ะผมพูดจริงๆ2เมตรกว่าๆ1คัน2คันตรงนี้จอดได้เลยคุณผู้ชมและถ้าจะถอยจอดได้ตรงนี้อีก2คันเป็นทั้งหมด4คันนะ2บวก2เป็น4นะครับทีนี้ถามว่า10คันดูยังไงมีด้านหลังอีกเดี๋ยวผมจะพาไปดูถ้าใครดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับต้องบอกให้เลยว่าถ้าคุณอยากได้บ้านใจกลางเมืองนครปฐมแล้วมีไซส์ขนาดนี้นะราคานี้หายากมากบ้านหลังนี้ผมยังไม่เคยมารีวิวเลยคุณผู้ชมซึ่งจะเป็นอะไรที่ เป็นการรีวิวที่บ้านเนี่ยได้มีการอัปเดตไปแล้วประมาณสัก 70% นะครับกระเบื้องหน้าบ้านต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ากระเบื้องหน้าบ้านเนี่ยผมใช้กระเบื้องเดิมซึ่งยังดีอยู่นะซึ่งมี คิ้วกันลื่นจมูกกันลื่นให้เรียบร้อยมีบันไดเข้าบ้านคุณผู้ชมเข้ามาทางนี้เป็นประตูกระจกสไลด์นะเฟรมดำสไลด์เข้าออกได้เลยห้องแรกที่จะเห็นเนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นซึ่งเราทำการเก็บสีผนังให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ฝั่งเนี้ยที่เป็นกระจกเนี่ยเราเก็บงานกันรั่วกันซึมให้หมดเลยมองไปด้านบนงานฝ้าเนี่ยจะเป็นฝ้าหลุมนะครับตรงนี้จะมีไฟซ่อน LED ซึ่งไฟยังไม่ติดแต่ถ้าเป็นไฟหลอดพาเนลที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยสี warm เนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหลังหลังนี้เนี่ยเราเปลี่ยนไฟให้มากกว่า20ดวงนะจริงๆแล้วเนี่ยไฟไม่ได้ติดเยอะขนาดนี้แต่เราที่ติดเยอะเนี่ยเพราะว่าบางที คุณอยู่อาศัยเนี่ยนะฮะคนที่เขาอยู่เนี่ยเขาอยากได้ไฟแบบเยอะน้อยบ้างก็สลับกันไปซึ่งสวิตช์ที่เราทำให้เนี่ยเรามีมากกว่าต้องบอกว่ามากกว่า20สวิตช์นะรวมทั้งบ้านเลยซึ่งตรงนี้จะเปลี่ยนให้หมดเลยไอ้ที่มันเหลืองๆที่มันอะไรอ่ะจะเปลี่ยนใหม่เป็นของ Panasonic ให้ทั้งหลังเลยนะครับเดินมาเรื่อยๆตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าห้องนั่งเล่นตรงนี้เนี่ยมันดูแบบไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะซึ่งจะมีพื้นที่ที่เป็นโถงบ้านฝั่งนี้อีกนะฮะ โถงบ้านตรงนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ที่สามารถวางโต๊ะกินข้าวได้เลยและซ้ายมือตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ปูนที่เราเนี่ยทำเคาน์เตอร์มาไว้เพื่อที่จะ คุณลูกค้าสามารถติดตั้งตู้แขวนได้สามารถทำเป็นครัวในบ้านได้หรือบางคนเรียกว่าเป็นครัวฝรั่งตรงนี้เป็นที่เตรียมอาหารตรงนี้เป็นซิงค์ล้างจานตรงนี้เป็นที่วางตู้เย็นคุณผู้ชมนะฮะ และต่อมานะครับเดินออกมาตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยเราทำให้ใหม่หมดเลยนะ คุณผู้ชมอาจจะแบบเห็นไม่ชัดนะมีบันไดขวางอยู่สุขภัณฑ์เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยคุณผู้ชมนี่ใหม่กิฟเป็นระบบหล่อตัวเดียวด้วยไม่ว่าจะเป็นที่เก็บน้ำหรือฐานล่างเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันแต่อันเนี้ยเป็นระบบหล่อ2ตัวซึ่งเป็นตัวเก่าเราลื้อเลยนะจริงๆอ่ะมันยังใช้ได้อยู่นะคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆดิเนี่ยโครเมียมเนี่ยนะฮะยังไม่ขึ้นสนิมยังไม่ขึ้นตะกันเลยนะครับก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่ด้านในแยกโซนเปียกแห้งให้ด้วยนะปูกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังใหม่ทั้งหมดวางระบบท่อฝังผนังหมดเลยนะครับซึ่งงานรีโนเวทพวกนี้นะครับเราทำมาแบบต้องบอกว่ามากกว่าพันหลังแล้วนะฮะเราจะมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับงานในบ้านเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องระบบน้ำระบบไฟ จริงๆ 2 ระบบนี้มีความสำคัญนะ เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของทั้งโครงสร้างด้วยอะไรด้วย ระบบน้ำเนี่ยถ้าคุณไปวางอยู่บนโครงสร้างแล้วเขาต่อจ้ำมาเนี่ยนะฮะ on ground มาเนี่ยมันมีโอกาสที่ท่อแตกท่อรั่วได้ ดังนั้นเนี่ยเราแก้ใหม่ให้ทั้งหลังแล้วนะครับอ่ะต่อไปจะพาขึ้นไปด้านบนเป็นยังไงตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ตรงโถงบันไดและโถงบันไดเนี่ยเป็น double volume ซึ่งข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราซื้อโคมไฟสวยๆมาแขวน และที่สำคัญก็คือมุมนี้คุณผู้ชม คุณได้มุมกระจกโถงบันไดด้วยนะครับ บ้านแบบนี้เนี่ยถ้าเอาไปไว้ในตัวเมืองกรุงเทพเนี่ยผมบอกให้เลยว่าราคา 10 ล้าน ผมมีบ้านหลังหนึ่งนะที่อยู่ซอยลาดพร้าว 117 ตรงหน้าปากซอยเนี่ยเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีบางกะปิ ตรงข้ามกันเป็นเดอะมอลล์บางกะปิ ตลาดตะวันนานะฮะ บ้านหลังนั้นเนี่ยไซส์ประมาณนี้แหละ อาจจะใหญ่กว่านิดเดียว ผมขายอยู่ที่ 12 ล้านนะครับ แต่บ้านหลังนี้เมื่ออยู่จังหวัดนครปฐมได้เนื้อที่ถึง100 วานะครับ เนื้อที่พอๆกันนะ บ้านหลังนี้เราขายแค่ 3 ล้านกลางๆเองนะครับอ่ะเดินมาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้เป็น 1 ห้องนอนคุณผู้ชมจะเป็นห้องนอนปีกขวานะครับ ซึ่งจะมีหน้าต่างอยู่ 2 มุม ห้องนี้สามารถใส่เตียง 6 ฟุตได้เลย จัด built-in วางตู้เสื้อผ้า walk-in อะไรพวกนี้สามารถทำได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวนะ ต้องบอกว่าข้อเสียของบ้านหลังนี้ก็คือ ไม่มีห้องน้ำในตัว แต่ห้องนอนอาจจะใหญ่มาก เรามาดูห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งซึ่งเป็นห้องนอนขนาดใหญ่เหมือนกัน จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งจะอยู่อีกปีกหนึ่งนะครับ ห้องนอนนี้สามารถวางเตียง 6 ฟุตได้สบายๆ ตรงนี้ walk in closet ได้เลยทำเป็นห้องแยกส่วนได้เลย ซึ่งระยะโครงสร้างของตัวบ้านเนี่ย ซึ่งมันเป็นจอยที่แบบสามารถติดตั้ง built-in ได้หมดเลย หรือบางคนบอกว่าชอบระเบียงใหญ่ ๆ ตรงนี้เดินออกมาด้านนอก ระเบียงเนี่ยนะฮะเรามีให้ขนาดเนี่ยมากกว่า 2 เมตรเลยนะ ซึ่งสามารถแบบนั่งจิบกาแฟนั่งทำอะไรตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชม อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่คุณผู้ชม ต่อมาผมจะพาไปดูอีกห้องนอนหนึ่งจะเป็นอยู่อีกฝั่งเหมือนกัน จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดเล็กที่สุด และต้องบอกว่าทุกห้องนอนของเราคุณผู้ชมนี่ ทุกประตูทุกบานเปิด เราเปลี่ยนประตูให้ใหม่หมดเลยนะ ประตูเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ เรามีกุญแจสำรองให้ถึง 3 ดอกเลย เปลี่ยนลูกบิดให้ใหม่ทั้งหลัง คือหลังเนี้ยเอาง่ายๆเหมือนในบ้านใหม่เลยอะ่ะ คือผนังอะ่ะมันอาจจะเดิมบางส่วน แต่สีเราก็ทาใหม่ ประตูก็เปลี่ยนใหม่ ลูกบิดก็เปลี่ยนใหม่ ไฟก็เปลี่ยนใหม่ น้ำก็เปลี่ยนใหม่ คือเหมือนในบ้านใหม่ๆนั่นแหละ ทาสีภายนอกแล้วก็เก็บงานทาสีภายใน ห้องนี้เป็นห้องที่เล็กจริงๆคุณผู้ชม แนะนำเตียง3ฟุตครึ่ง แล้วก็ใส่เป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้ ตรงนี้เป็นหน้าต่างที่ไม่สามารถเปิดได้ แต่บางท่านบอกว่า อยากจะเปิดได้เปลี่ยนเฟรมได้ไหมจริงๆดัดแปลงได้นะในอนาคต แต่ตรงนี้เปิดได้2บานแล้วอะแค่นี้ลมก็โฟลว์แล้วนะครับ และห้องสุดท้ายที่ผมจะพาไป นั่นก็คือห้องน้ำคุณผู้ชม เห็นไหมลมแรงมาก นี่คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตรงนี้เดินเข้ามาด้านหลังผมเลยคุณผู้ชม จะเป็นในส่วนของที่ล้างมืออ่างล้างหน้า อาจจะมีกระจกมีอะไรตรงนี้จะซ่อนท่อเนี่ยอยู่ด้านหลังทั้งหมดเลย และก็เถิบมาตรงนี้พื้นเนี่ย drop step ลงมา เมื่อ drop step เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น ฝักบัวเป็น rain shower นะครับตรงนี้กำลังตัดสินใจว่า rain shower เนี่ยเมื่อมันติดหน้าต่างตรงนี้เนี่ยผมกำลังจะคิดว่าเราจะขยับหน้าต่างขึ้นดีไหมหรือจะแก้ปัญหายังไงเพราะว่าฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยมันขัดกันอยู่เห็นไหมในการ renovate เนี่ยมันก็ต้องมีการแก้ไขด้วยเพราะว่าถ้าคุณติด rain shower ตรงนี้ rain shower คุณต้องยึดตรงนี้นะท่อคุณจะผ่านกระจกไปคุณโอเคไหมหรือเลื่อนกระจกขึ้นไปข้างบนหน่อยมันจะสูงเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเป็นโจทย์ที่ทำให้เราแก้ไขหรือมาเจาะฝั่งนี้ดีไหมติด rain shower ฝั่งนี้ดีไหมตรงนี้เป็นที่วางสบู่ยาสระผมด้วยนะคุณผู้ชมนะครับมุมสุดท้ายนี่มุมนี้เป็นมุมที่เอาไว้นั่งสุขภัณฑ์นั่งตรงนี้เลยมุมตรงนี้พอดีคนตัวใหญ่สามารถเข้าไปได้นะครับสายชำระเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยฝังผนังทั้งหมดเลยคุณผู้ชม ห้องน้ำตรงนี้มี1ห้องน้ำด้านบนแล้วก็1ห้องน้ำด้านล่างนะครับต่อไปผมจะพามาดูอีกมุมหนึ่งซึ่งจะเป็นมุมที่ดินที่เหลือคุณผู้ชมนี่เลย เรามาดูกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนมาเนี่ยหน้าต่างมันจะฝืดนิดนึงนะต้องบอกว่าพวกนี้สามารถแก้ได้นะครับเปลี่ยนลูกล้อได้เดี๋ยวตากล้องลองซูมไปตรงนู้นเลยเห็นไหมคุณจะเห็นเลยว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของตัวบ้านนะและด้านล่างตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวบ้านทั้งหมดเลยนะครับเมื่อมองออกไปเนี่ยเราจะมีรั้วอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมซึ่งรั้วฝั่งนั้นเนี่ยนะครับสามารถเข้าออกได้ตรงนั้นเป็นถนนเมนนะถนนเมนส่วนเข้าซอยมาด้านข้างตรงนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของซอยเข้าหมู่บ้านเมื่อสักครู่ที่ผมยืนอยู่หน้าบ้านผมก็จะเลี้ยวมาทางฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถนนเมนรถวิ่งผ่านซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถจอดรถได้เป็น10คันเลยนะคุณเห็นรถผมไหมแค่คันเดียวนะแต่นับไปสิ1 2 3 4โอ้โหเนี่ย2แถว3แถวได้เลยเดี๋ยวจะพาลงไปดูด้านล่างอย่างใกล้ชิดเป็นยังไงตามมาดูกันครับ เดินลงมาด้านนอกคุณผู้ชมพื้นตรงนี้เป็นพื้นกระเบื้องขนาด40x 40เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยตรงนี้เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วเป็นพื้นกระเบื้องที่กันลื่นด้วยนะครับด้านหลังตรงนี้เป็นโครงสร้างที่คุณสามารถต่อเติมขึ้นไปได้เลยนะ กันห้องทำห้องครัวทำโซนซักล้างอะไรได้เลยแต่ผมเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะแบ่งขายที่ดินเปล่าไปแปลงหนึ่งแล้วก็กั้นรั้วตรงนี้เช่นตามกฎหมายนะเขาบอกว่าถ้าคุณจะทำรั้วกั้นคุณต้องเว้นออกจากตัวบ้านมา2เมตรนะแบบ2เมตรเพราะอะไรมีช่องเปิดมีบานหน้าต่างเนี่ยเว้นออกมา2เมตรซึ่ง2เมตรก็อยู่ประมาณตรงเนี้ยกั้นรั้วแล้วผมสามารถขายได้อีกแปลงหนึ่งเห็นไหมผมสามารถสร้างบ้านตรงนี้ได้อีกหลังหนึ่งนะฮะซึ่งจะเป็นบ้าน2หลังคู่กันแต่ผมมองว่าเอาง่ายๆเลยว่าใครซื้อหลังนี้ไปอ่ะคุณจะไปแบ่งขายก็ได้แบ่งที่ดินผืนนี้ขายไปเลยก็ได้นะครับราคาที่พัฒนาแล้วนะเช่นถมแล้วเทคอนกรีตนี่คือเทคอนกรีต 100% เลยนะมีรั้วแล้วนะครับรั้วรอบขอบชิดมีประตูแล้วแบบนี้ขายยังไงก็ได้ราคาอย่างแน่นอนราคาจะสูงกว่าที่ดินที่ยังไม่ได้พัฒนานะครับ เรามาดูกันรอบๆคุณผู้ชมจะสังเกตนะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเทคอนกรีตโดยรอบเลยรั้วเนี่ยผมเก็บสีไปแล้ว1รอบทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมมันก็สามารถทำเป็นที่เก็บของก็ได้บางคนบอกว่าทำเป็นโกดังขึ้นมาเลยนะครับทำหลังคาเลยไม่ต้องทำพื้นแล้วตั้งหลังคาได้เลยคือเอาง่ายๆเลยเนี่ยเพจเดิมเขามีอยู่ผมตัดหลังคาเขาไปนะอันนี้คือเพจเดิมที่เป็นเพจที่เอาไว้ตั้งเสาคุณผู้ชมตั้งเสาขึ้นมาฟืบนะฮะเพื่อทำหลังคาตรงนี้ใช้โครงสร้างฐานรากเดิมได้เลยนะครับเดี๋ยวเดินลงมาดูด้านนอกกันว่าด้านนอกเป็นยังไง ต้องบอกอย่างนี้ว่าด้านนอกเนี่ยเราจะมีประตูตรงนี้ประตูนี้เราทำใหม่นะเป็นประตูที่แบบลื่นมากอะคุณผู้ชมดูสิเห็นนะดึงแบบสบายๆลื่นมากผลักแบบสบายๆเลยเนี่ยเป็นประตูเหล็กฉีกนะครับซึ่งเราออกแบบและดีไซน์ซึ่งสามารถใช้งานได้นะครับอ่ะเป็นยังไงเรามาดูฝั่งด้านนอกอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมตรงนี้ยังไม่มีมือจับนะช่างยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวจะมีมือจับมีอะไรให้ด้วยนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมจะมาดูราคากันเลย เนื้อที่คุณผู้ชม1งาน29ตารางวานะครับในตัวบ้านประมาณ200ตารางเมตรกว่าๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเรารีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยนะแล้วก็มีพื้นที่ด้านหลังให้อีกนะจะสังเกตว่านี่คุณผู้ชมมีรูปนะครับตรงนี้เป็นตัวบ้านถ้าคุณผู้ชมกั้นครึ่งนะฟืบตรงนี้ขายที่ดินได้อีกแปลงหนึ่งนะครับสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งก็ได้ถนนเข้าฝั่งนี้ก็ได้เข้าในหมู่บ้านก็ได้นะครับด้านหน้าตรงนี้เทคอนกรีตไปแล้วมี space ตรงนี้เหลืออีกนะแต่ space ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น space ที่คุณสามารถ เขาเรียกว่าอะไรใช้งานได้เนาะมาติดกับบ้านคุณแต่สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมมันจะมีแนวหมุดเขตอยู่นะครับซึ่งแนวหมุดเขตเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าจะอยู่หลังเสาไฟฟ้าเนี่ยล่นมาเท่าไหร่แต่ท่านเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาทำการเทพื้นเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือบ้านเดี่ยวในราคาที่ไม่แพง3ล้านกลางๆมีเนื้อที่1งานกว่าๆและอยู่ใจกลางเมืองจังหวัดนครปฐมอยู่ที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวผมซ่อนแผนที่ซ่อน location ไว้ด้านล่างให้นะครับและถ้าใครอยากรีโนเวทบ้านแบบนี้ทาสีใหม่ภายนอกทาสีภายในปูกระเบื้องใหม่ทำระบบห้องน้ำใหม่ระบบห้องน้ำผมบอกให้เลยว่าผมย้ายสุขภัณฑ์นะจริงๆเขาตั้งไว้ตรงหน้าประตูเลยสังเกตที่ชั้น2นะผมย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเกิดเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราสามารถย้ายปรับตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของการใช้งานนะครับเอาตามที่คุณลูกค้าต้องการได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่างานรั้วงานประตูงานหลังคางานต่อเติมงานห้องครัวก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้ายังไงก็ติดต่อส.แสงทองการช่างได้เลยแต่สำหรับใครที่อยากจะซื้อบ้านหลังนี้ป้ายตรงนี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้ไปสอบถามกันได้เลยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ